ครูคนแรกของผมเนี่ยเป็นแม่ แม่พูดเสมอว่าของที่แม่ให้ลูกกินคือของที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นลูกเอาของที่ดีที่สุดเสิร์ฟให้แขกสิ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านชื่อ Burapa Eastern Thai Cuisine and Bar ซึ่งชื่อก็แปลตรงตัวอยู่แล้ว Burapa แปลว่า ทิศตะวันออกร้านนี้เขามีความผูกพันกับจังหวัดตราด จนไปเปิดร้านโด่งดังอยู่อีกร้านหนึ่งละสุขุมวิทสามสิบสาม ซึ่งร้านนั้นก็คือร้านชื่อสีตราด แล้ววันนี้เจ้าของสีตราดออกมาเปิดอีกร้านชื่อ Burapa คือเปลี่ยนจากระดับจังหวัดเป็นระดับภูมิภาค แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเรื่องราวกินได้มันไม่ใช่แค่เฮ้ยเอาภาคตะวันออกมาเอาจังหวัดตราดมาเปิดร้าน Burapa นู่นนั่นนี่ เรื่องราวกินได้วันนี้มันอยู่ที่ concept ของร้าน โดยเฉพาะช่วงนี้นะ เราเดินทางกันไม่ได้ ร้านนี้เหมาะที่สุดสำหรับการเดินทางเลย ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ชั้นล่างของร้าน Burapa นะ นี่ บรรยากาศเหมือนอะไร เหมือนอะไร ชานชาลา แต่เรื่องราวกินได้อยู่ชั้นสองตามมาเลย โอ้โห นี่นะ ถ่ายซอสมานะ นี่เป็นหนึ่งในร้านที่ตะลึง ในความงามของการตกแต่งร้าน นี่แม่งคือแม่เจ้าโว้ยของ interior สวัสดีครับ โทษครับโทษครับ
สวัสดีครับ
อันนี้แนะนำตัวนิดนึงครับ เชฟ
ครับ ผมวงวิศรีพินโยครับ เป็นเชฟแล้วก็เป็น owner ร้าน Burapa ครับ
เชฟ เชฟชื่อเล่นชื่อ
แอคครับ
เชฟชื่อแอค เชฟแอคเป็นเชฟ แล้วก็เป็น owner
ครับ
ร้าน Burapa
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้เราบอกคุณผู้ชมไปข้างล่างแล้วว่า จริงๆเชฟเปิดก่อนหน้านี้มาคือสีตราด
ใช่ครับ สีตาดมันเป็นไอเดียที่เราจะทำร้านอาหารที่ใช้ concept ของการเป็นบ้าน
อันนั้นเรียก fine dining ได้ไหมหรือ casual dining
สีตาดใช่ไหมฮะ สีตาดน่าจะเป็น casual dining มากกว่า
แต่ตรงนี้ตรงนี้เป็น
น่าจะเป็น fine dining
ตรงนี้เป็น fine dining เพราะนั่นนี่คือการยกระดับของเขา
ใช่
แต่ให้บอกเรื่องราวกินได้นี่มันมันมันเด็ดตรงนี้นี่ดู
Burapa เนี่ยไอเดียแรกก็คือมันต้องเป็นยานพาหนะสักอย่างหนึ่งเว้ยที่พากูอะเดินทางข้ามไปได้ได้ทุกที่ในประเทศเครื่องบินเหรอไม่คลาสสิกอะไรวะที่คลาสสิกรถไฟดิ รถไฟดิเราอยาก challenge ในในเรื่องของการเดินทาง เราอยากเล่าเรื่องใหม่ของการเดินทาง โดยที่เอาอาหารภาคตะวันออกอะไปชนกับอาหารภาคอื่น
แล้วจริงๆเราเป็นคนภาคตะวันออกไหม
จริงๆเป็นคนภาคตะวันออก
แต่พื้นเพเราเป็นเชฟมาตั้งแต่สมัยไหน
ไม่ไม่ได้เป็นเชฟมาก่อน
เอาไม่ได้เป็นเชฟแล้วจริงๆทำอะไรครับ
ไม่ได้เป็นก่อนจริง ๆ แล้วผมเปิดเอเจนซี่มาก่อน เปิดมาทั้งหมดก็ สิบสามสิบสี่ ปีละออนไลน์เอเจนซี่มันก็ดีนะ มันสนุกแต่เมื่อทำมา สิบสามสิบสี่ ปีแล้วอะเราไม่ได้มีแค่ฝันเดียว เรามีความฝันอีกอันหนึ่งก็คืออยากทำร้านอาหารเป็นของตัวเอง มันเป็นความฝันที่เรารู้สึกว่ามันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนต้นจากแม่เราที่ให้เราเลือกกินเลือกทำ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าอาหารที่นี่มันพัฒนาจากอาหารที่นู่นขนาดไหน ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะสำหรับคนไทยดูรายการเสร็จเฮ้ย fine dining อาหารไทยแล้วตามมากินตอนนี้มันไม่ต้องรอนาน ถ้ารอหมดโควิดฝรั่งก็เห็นเมนูแบบอาหารไทย fine dining แบบนี้นะแย่งกันตายเดี๋ยวนี้ตามเข้าไปในครัว
แล้วโดยปกติแล้วคนมาทานใช้เวลานานไหมครับพี่
ประมาณ ชั่วโมงนิดหน่อยครับ ส่วนใหญ่ก็ทานอาหารด้วยแล้วก็ enjoy กับบรรยากาศก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันนะ ประมาณชั่วโมงครึ่ง เราเห็นคนเยอะแยะมากมายเลย ที่มันอยู่ในร้าน คนกินอาหาร คนมีความสุข คน appreciate กันในสิ่งที่ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกับอาหาร แล้วเราก็เข้าใจว่า อ๋อ ร้านอาหารมันเป็นที่ที่รวมคน โดยที่ทุกคนเนี่ยมาสังสรรค์กันและมีความสุขกับมัน
แล้วตอนนี้เรานั่งกันอยู่ส่วนรับประทานอาหารของร้านบูรพานะ
จานแรกเป็น starter สามคำแรกนะคะ โดยที่แนะนำให้ทานจากขวามือมาค่ะ เป็นสาคูดีหมึกที่เห็นเป็นสีดำๆข้างล่างจะเป็นสาคูผสมดีหมึก ส่วนตัวเนื้อปูเราใช้เนื้อปูก้อนจากแหลมศอกเลยค่ะ
ส่วนคำที่สองเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกระทงทอง แต่ใช้ใบชะมวงกับในส่วนของตัวปลาแห้ง ที่มาจากทะเลสาบทางภาคตะวันออกมาทำก็จะเป็นคล้ายๆกระทงทองเอ่อ ปลา นะครับแล้วก็มีใบชะมวง ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นใบเนียมหูเสือครับแล้วก็จะเป็นปลาเห็ดโคนยีฟู แล้วก็จะมีในส่วนของตัว crumble ปลาเค็ม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกระบอกกระบอกก็จะเป็นพืชทางภาคตะวันออกเป็นอัลมอนด์อัลมอนด์ป่า จริงๆธีมภาคนี้เป็นภาคเหนือ แต่ว่าพอรถไฟออกเนี่ยเราอยากเล่าเรื่องของสามคำแรกที่มันมาจากตะวันออกก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของอาหารเหนือ ในแบบของเรา
เอานะ พร้อมนะคุณผู้ชมนะ เป็นการเลือกเมนูมาเปิด palate ที่ดีรสรสรสดี
อืม
เสียดายตรง
แผ่น
แผ่นข้างล่างมันน่าจะกรอบกว่านี้นิดนึง
เออ
แต่ ผักต่างๆที่อยู่ในคำอ่ะ
อืม
มันมี acidity มีความเปรี้ยว มันทำให้มันทำให้อยู่ดีแบบเหมือนกับ refresh เลย นั่งรถไฟต่อเรากินน้ำล้างปากแล้วคำต่อไปเป็นกระทงทองเข้าปากนะ แปลกแปลกอันนี้แปลก
อันที่สองคืออะไรครับพี่อะไร
น้ำพริกปลาย่างเออคำนี้คนที่ชอบพวกน้ำพริกปลาย่างน่าจะชอบนะการไล่ลำดับรสชาติของเขาน่าสนใจคือจากขวาไปซ้ายเนี่ยมันเพิ่มระดับ ของ ความหนักเบาถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะแต่ว่าส่วนตัวแฟนๆรายการรู้แหละผักทั้งนั้นเลย
<laughs>
<laughs> มันก็จะแบบ
ไม่ถนัดเท่าไหร่
ไม่เต็มปากไม่เต็มปากแต่รสชาติเขาปรุงออกมาดีคือหมายถึงว่าเริ่มจากขวาไปซ้ายในวิธีการไล่ลำดับรสชาติเขาเป็นแบบ
<laughs>
smooth อะค่อยๆหนักขึ้นแล้วพอมาคำสุดท้ายความผักของผักอะมันเหมือนกับตั้งใจมาล้างปากเลยแต่มันมีความเผ็ดของพริกคลิกออกมาเลยอ่ะตื่นมึงต้องเตรียมตัวกินจานต่อไปแล้วอ่ะสถานีต่อไปอโศก
อันนี้พี่กำลังทำเมนูอะไรอยู่ครับ
อ่าตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้เป็นแกงกระด้างครับ เป็นแกงกระด้างหอยหนามครับ เป็นหอยที่มีมากในจังหวัดตราด แล้วก็ จริงๆแล้วคนไม่รู้ว่ามันอร่อยมาก ชิมไหม
ผมไม่ค่อยกินหอย
เฮ้ยจริงอันนี้กินได้ผมก็ไม่กินหอยแต่ว่าผมเลือกหอยที่ทุกคนสามารถกินได้
อันนี้มันเค็มจากอะไรอะพี่
เอ่อเอาไปบายกับน้ำปลาครับเป็นน้ำปลาที่มาจากจังหวัดตราดเรารู้สึกตื่นเต้นกับของที่มันเป็นวัตถุดิบไทยที่คนอื่นไม่เห็นมูลค่าคนอื่นมองผ่านๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกแต่งตัวให้สวยขึ้นแต่เชื่อไหมพี่เคยคุยกับชาวประมงชาวประมงบอกว่าช่วยไปทำเมนูให้หน่อยเขาอยากขายอันเนี้ยอยากช่วยชุมชนอยากช่วยกลุ่มชาวประมงของแหลมศอกเอาไปทำให้หน่อย
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแกงกระด้างหอยหนาม
Fine dining มาก ซุปมาแบบไม่มีซุป นี่คือเครื่องแกงส้ม ใจถึงนะ เอาซุปมาทำเครื่องแกงส้มอ่ะ เกิดมาก็ยังไม่เคยกินแกงกระด้าง original เป็นยังไงนะวันนี้มาซ้อมกิน มันคล้ายๆซุปมะเขือเทศนะ
แต่ดูเข้มข้นมากเลยนะพี่
อืม เข้มมาก เยลลี่นะ ลองเยลลี่ อืมมันต้องกินกับเยลลี่พอกินเยลลี่ปุ๊บ เยลลี่มันจะเข้าไปช่วยแบ่งเบาภาระความเข้มข้นของซุปมะเขือเทศ แปลกดี แต่แต่ในถ้วยนี้ที่ถ้าชอบก็ชอบหอยนะหอย
อืม
หอยอะไรนะเมื่อกี้
หอยหนาม
texture ของหอยมันดีกว่าหอยลาย
พอทุกคนแบบว่าเฮ้ยนี่มันหอยอะไรอ่ะจริงๆคุณเคยเห็นมันแล้วแต่คุณไม่เคยสนใจมันแต่เมื่อเราเอามาจัดเรียงใหม่แล้วคุณสนใจมันคุณกินเมนูเนี้ยคุณก็จะรู้จักมัน
จานต่อไปมาแล้วคุณผู้ชม และนี่ก็คือ
กุ้งละคนซอสข้าวหมากค่ะ
เขาบอกเป็นเมนูโบราณ นี่เปิดฝาก่อนเฮ้ยข้างในเป็นกุ้งนี่ไงกุ้ง เดี๋ยวเราชิมซอสก่อนตามสไตล์แล้วชิมซอส มันก็ไม่ได้ชวนให้เรานึกถึงข้าวหมากนะ เพราะว่าข้าวหมากปกติมันจะเป็น มันจะเป็นข้าวที่หมักจนกลายเป็นเหล้าอ่ะ มันก็ผ่านการเอาแอลกอฮอล์ออกแล้วจนออกมาเป็นแบบนี้ เรากินทุกอย่างคำเดียวทั้งหมดเลยอ่ะ อ่ะเอาวะ ผักก็ผักไม่ผัก มันเหมือนกินยำ คนละยำกันนะ
คนละยำ
คนละยำเหมือนยำแต่คนละยำกันนะ
อ๋อ
อันนี้มันจะเหมือนกับสไตล์ของของเครื่องที่มันอยู่อะ
อืม
เวลากินจะรู้สึกพวกยำถั่วพูยำอะไรเงี้ย
อืมอืม
อันนี้กินแล้วสดชื่นดีนะ
อืมพี่ให้ความรู้คนดูหน่อยเวลาแบบไปกิน fine dining อย่างเงี้ยสิ่งสิ่งที่มันแตกต่างจากการกินอาหารปกตินี่คืออะไร
คือเราก็เราก็เคยเห็นกันหลายๆเทปนะ
อืม
ความแตกต่างก็เห็นได้ชัดเลยว่า casual dining คือเหมือนกับสมมติเราสั่ง แกง เขาจะหม้อตั้งไฟใส่แกงใส่กะทิทุกอย่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บเทใส่จาน แต่พอมันเป็น fine dining มันคือเกิดการพิถีพิถัน ถ้าเป็นยำแบบแบบทั่วไป มันก็จะทุกอย่างใส่แล้วก็คลุกคลุกคลุกแล้วก็ใส่จานลงมาใช่ไหมแต่ความยากของ fine dining ก็คือ การเอาองค์ประกอบเหล่านั้นเช่นผักหนึ่งชนิดสองสามสี่ชนิด เอาเนื้อสัตว์เอาซอสมาจัดให้สวยงามในสัดส่วนในสัดส่วนนะอันนี้สำคัญนะในสัดส่วนที่พอกินรวมกัน แล้วรู้สึกเหมือนได้กินยำ
ไม่ใช่แค่มาปรุงให้อร่อยอย่างเดียวแล้วถูกไหม
เออใช่ เพราะฉะนั้นอย่างที่เชฟต้นเคยพูดเลยว่า fine dining อ่ะสิบคนอร่อยสามคนก็ดีใจแล้ว
อืม
เพราะว่าหัวใจสำคัญของมันเชฟส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่ความคิดสร้างสรรค์ แน่นอนว่าคนที่คุ้นเคยกับรสชาติแบบโบราณ
อ่า
จะต้องรู้สึกว่าไม่ชอบ
อ่า
ก็เป็นไปได้ ส่วนคนที่อาจจะเปิดใจหน่อยชอบลองอะไรแปลกๆ มันก็จะต้องมีคนชอบ มีคนรู้สึก appreciate กับงานศิลปะอันนั้น เพราะว่ารสนิยมมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว
ทำเอเจนซี่เนี่ยความสุขของมันคือการที่ผลิตงานออกมาแล้วให้ทุกคน appreciate กับงานของคุณ นั่นคือในส่วนของการมองเห็นแล้วก็สัมผัสโดยโดยความรู้สึก แต่ว่าอาหารมันยากกว่า เพราะว่าสิ่งที่คุณมองเห็นน่ะคือสิ่งที่เราทำอยู่ในนี้ นั่นคือ visual อย่างหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ยากคือการดีไซน์เรื่องรสชาติ แล้วการที่จะทำยังไงให้ทุกคนส่วนมากชอบอาหารมันเป็นเรื่องยากมากๆ มัน direct to direct อ่ะ มันคือสัมผัสแล้วก็อยู่วัดโดยที่อยู่กินและอยู่ตัดสินมัน
สถานีต่อไปเป็นคอร์สที่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะพี่แนะนำเลยครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นหมึกอั่วฮังเลค่ะ
เรากินเปล่าๆกันนะ
original กัน
ทำไมเย็น
ค่ะ ตัวนี้จะเสิร์ฟแบบไม่ได้ร้อนมาก เพราะว่าเวลาทานก็จะได้แบบข้างในไส้มันจะถ้าร้อนเกินไปมันจะทานไม่อร่อยค่ะ
เหมือนขึ้นไส้อั่ว มันคือไส้อั่ว
เออ
ที่อยู่ใน
ปลาหมึก
มันเป็นเนื้อบางๆของปลาหมึกทั้งอัน
เออที่ถูกย่างมา
จัดว่าแปลกเลยอ่ะคราวนี้ลองนี่เขาบอกเผ็ดเผ็ด เผ็ดเครื่องแกง
อ่า
อันนี้เป็นไอเดียดีมากนะ เหมือนกับกินปลาหมึกยัดไส้หมูสับในแกงจืดของเราใช่ไหม
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เขาเอาปลาหมึกยัดไส้ไส้อั่ว
อ่า
แล้วไปจิ้มพริกแกง แต่แต่ส่วนตัวนี่อยากให้มันร้อนกว่านี้
อ่า
ปลาหมึกย่างร้อนร้อนไปเลย
อ่า
โอ้แต่แม่งเผ็ด
เนี่ยร้อนแล้วไง เป็น fine dining ที่อิ่มไหมพี่
อิ่มไหมเหรอ ต้องลองดูแต่ว่าเรียกว่าเก้าในสิบคนบอกอิ่มดีกว่า
หนึ่งคอร์ส
ตั้งแต่ทำคอร์สนี้มามีคนหนึ่งบอกไม่อิ่ม อยู่หนึ่งคน เราไม่ได้เสียใจนะ แต่ว่าผลสุดท้ายก็คือว่าเราก็ต้องปรับปรุงทำยังไงให้ลูกค้าทุกคนนะพึงพอใจ นั่นคือหน้าที่ของเรา เราเป็นเจ้าของร้านอาหาร เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่แบบแขกเขาบอกอะบางทีอะมันเป็น message ที่ดีที่คุณจะเอามาปรับปรุง
อันนี้เข้าสู่ main course นะ
ตัวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงกะหรี่ลิ้นวัวค่ะ โดยที่ตัวเครื่องแกงนี้จะเป็นตัวชูโรงของคอร์สที่แล้วค่ะ เชฟก็เลยอยากให้คอร์สนี้มาอยู่ตัวเครื่องแกงมาอยู่ในคอร์สนี้ด้วย โดย concept ก็จะเป็นข้าวซอยค่ะ เสิร์ฟกับบะหมี่ แล้วก็ที่เห็นด้านบนเป็นเส้นๆจะเป็นผักของคนดอยชาวดอยค่ะ ก็คือรากหอมชูเอาไปดองก่อนนะคะ ตัวนี้แนะนำให้บีบมะนาวนิดนึงก่อนค่ะ
เราเข้าสู่ main course เส้นมันมีความเหมือนเส้นอุด้งอะไรเงี้ยของญี่ปุ่นน้ำเนี่ยจริงๆเขาพยายามทำเหมือนแกงกะหรี่ใช่ไหมแต่มันก็ยังมีกลิ่นมีความเป็นข้าวซอยของเหนือของเราอยู่นะอ่ะ จานต่อไป เขาบอกอันนี้
ไม่มีใน
พิเศษวันนี้สำหรับแฟนๆ Sauce เรื่องราวกินได้
อ่า
จานนี้จะไม่มีในเมนู
อืม
หน้าตาเหมือนอาหารฝรั่งมาก
ใช่ หน้าตาเหมือนอาหารฝรั่งเพราะว่าจริงๆแล้วว่าแต่ว่าใช้ ingredient ทุกอย่างเนี่ยเป็นของไทยหมด
คุณผู้ชมข้างล่างที่เห็นหน้าตาฝรั่งขนาดนี้มันไม่เหมือนพวกแบบพาสต้าที่มันใส่เพสโต้เขียวๆอะไรอย่างงี้นะนี่มันคือ ingredient ของไทยนะจานนี้คือของไทยนะ
ปกติแล้วใบชาหมักนี่คนทั่วไปเขากินกันยังไง
เขากินกันแบบหมักแล้วเนี่ยเอามาทำเป็นเมี่ยง
มันคือชาอันเดียวกับที่เรากินในน้ำชาปะ
ใช่แต่ว่าวิธีการหมักชามันจะคือการเอาเอาลูกกลิ้งมาทับให้มันช้ำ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 แล้วก็ blend ในส่วนของตัวใบชาเขาก็จะไปปรุงรส น้ำมันเนี่ยใช้ตัวใบเนียมหูเสือ
อืมไอ้นี่อร่อยดีว่ะ
ซันดรายมะเขือเทศ
เฮ้ยมะเขือเทศซันไอ้ sun-dried อันนี้ทำเองครับ
ครับ
โอ้ sun-dried tomato อร่อยมากเลยอันนี้
ลองทานคู่กับปลาดู
อืมพอกินคู่กับปลาแล้วมันจะได้ texture ที่ที่หลากหลายมากนะสมมุติว่า วันนี้ไม่ได้นั่งอยู่ในร้านอาหารไทยที่หน้าตาเหมือนรถไฟตู้เสบียงขนาดนี้จานนี้ตั้งอยู่ในร้านอาหารฝรั่งที่เป็น fine dining อยู่ในคอร์สของ fine dining ที่เป็นอาหารฝรั่ง
อืม
ได้อย่างไม่อายใครเลย
อืม
เมืองไทยอ่ะมีวัตถุดิบเยอะแยะมากมายเราอ่ะยังใช้ไม่หมดเราอ่ะเป็นเป็นประเทศที่เราจะเรียกว่าฟุ่มเฟือยโดยวัตถุดิบก็ได้เรายังไม่ต้องเอาไป cross กันกับตัววัตถุดิบของประเทศอื่นเราใช้ของในประเทศให้หมดเราจะได้เมนูอีกเป็นร้อยเป็นพันเลย
อุ้ย ใสมาเลยอันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นหอมไข่ขาวค่ะ
คำว่าไข่ผำ ในเมนูนี้ไม่ใช่ไข่แดงที่อยู่ตรงกลาง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
แต่เป็นผักสีเขียว
ใช่
ที่อยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองสิไอ้ที่มันถึงขนาดเอามาเป็นชื่อเมนูเลยเนี่ยมันแทบไม่มีรสคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เอาไว้ ล้างปากใช่ไหมก่อนจะข้ามไปจานข้าว
อืม
มีความละมุนละม่อมมันมี มัลเบอรี่แจมแยมลูกหม่อนทำให้รู้สึกถึงความหวานขึ้นมานิดนึงก็จริง
อืม
และตัวครีมมันอ่ะก็ติดไปทางหวานนะ
อืม
แต่ว่าไข่ผำมีความเป็นผักแล้วก็ มีไข่แดงไข่แดงก็จะมีความเป็นอาหารคาวอยู่มันเลยทำให้รู้สึกว่าอันเนี้ยยังอยู่ในโหมดอาหารคาวเป็นการตัดไม่กระโดดเกินไป เอาล่ะแล้วก็เดินทางกันอยู่ในรถไฟจนมาถึงเกือบถึงเอกมัยละ
โอ้ จานนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้เป็นข้าวกั้นจิ้นครับ ตัวข้าวเป็นข้าวกั้นจิ้นครับ ที่ใช้ในส่วนของตัวเลือดวัวในการเอาไปหุงกับข้าว วิธีดับกลิ่นของเลือดก็จะมีในส่วนของข่ากับตะไคร้เอาไปยำก่อน แล้วก็เอาไปผสมกับข้าว แล้วก็เอาไปหุง ส่วนตัวเครื่องเทศ สไปซ์ทุกอย่างเนี่ยเอามาจากเหนือ
แล้วเสิร์ฟคู่กับอะไรครับ
ตัวนี้เป็นซุปหอยเงาะครับ
นี่คือเนื้อของหอยเงาะ อันนี้ก็เพิ่งเคยเจอแล้วก็เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยได้ยิน
แล้วก็ซุปก็จะมีในส่วนของตัวเหล้าเข้าไปผสมด้วย แต่ว่าพอต้มเพื่อให้แอลกอฮอล์มันระเหยออกเนี่ย มันก็จะมีรสของทะเล แล้วก็รสของความที่มันเป็นภาคเหนือมาชนกัน ไอเดียเป็นแบบนั้น
texture ไม่เหมือนหอยทุกชนิด
อืม
ที่เคยกินมา ตัวมันหน้าตาเป็นยังไง
ตัวมันเหรอ จริงๆแล้วคล้ายๆหอยสังที่มีหนามที่ไม่ได้ฟิวชั่นในแบบที่เป็นเหมือนเอา ingredient ของฝรั่งมาทำแต่พี่เอาฟิวชั่นในเรื่องของวัตถุดิบที่เอามา cross กัน เรารู้สึกว่ามันสามารถยกระดับของอาหารนะให้มันสามารถเสิร์ฟในมาตรฐานที่มันสูงขึ้นได้ ถามว่าอย่างอาหาร authentic เสิร์ฟไม่ได้มาตรฐานหรอไม่ใช่ แต่เราอยากให้มันขึ้นไปบนโต๊ะที่ชาวต่างชาติเสพแล้วมีความสุขได้กับเรื่องราวที่เราเดินทางไป
คราวนี้คุณผู้ชมเราจะเข้ามาสู่เมนู main course เนื้อดูแบบ ตื่นเต้นเลย แต่อย่างที่เชฟแอกบรรยายมา จากส่วนผสมหลักทั้งหมด เราก็ตื่นเต้นพอสมควร เพราะมันไม่ใช่ทาง ตั้งแต่เลือดวัว ข้าวกันจิ้น ตัดกลิ่นด้วยอะไรนะครับ
ตัวข้าวกั้นจิ้นแล้วก็จะมีในส่วนของตัดกลิ่นด้วยตัวตะไคร้แล้วก็ข่าครับเอาไปหยำส่วนสีน้ำตาลเนี่ยเป็นซอสแกงอ่อมครับซึ่งใช้เลือดอยู่เหมือนกัน
แกงอ่อมอีกเอาอันนี้เอามา
ใช่
เออ ไม่มีกลิ่น โอเคกินได้
<laughs>
เดี๋ยวลองนี่ก่อนเลยนะ ข้าวกั้นจิ้น
ก็คือข้าวหุงกับเลือดวัวอันนี้คือไข่ดอง
ใช่ครับ
วัวไทยเดี๋ยวนี้กลิ่นกับ texture มันดีมากเลยเนาะ
ตัวนี้เป็นตัววากิวครับ เป็นตัววากิวที่เอามาเลี้ยงในไทย แล้วก็ผสมในส่วนของไอตัวบราหมันไป แล้วก็เวลาเอาไปเอจอีก สามสิบ วันกลิ่นมันก็เลยชัด
อืม มันไม่ใช่แค่ชัด กลิ่นมันดี
การเดินทางภาคเหนือครั้งนี้ผมเข้าใจอยู่อย่างหนึ่ง เหมือนอย่างคนเมืองทุกคนที่เข้าใจก็คือว่าของมันมาง่ายเนอะแค่คุณมีสตังค์คุณก็ไปซื้อมากิน คุณก็จะได้กินของดีๆ แต่พอเราเดินทางไปอ่ะของที่เขากว่าที่เขาจะผลิตขึ้นมา มันยากกว่าที่คุณคิดอีก บางครั้งอ่ะการที่คุณบอกว่าโหของเกษตรกรแพงจัง คุณไปดูเขาทำก่อน แล้วคุณจะบอกว่ามันถูกมาก
และนี่ก็คือจานสุดท้าย ของการเดินทางใน Burapa Eastern Thai Cuisine and Bar รถไฟสายนี้นะครับ ออกเดินทางจากสุขุมวิทสิบเอ็ด มุ่งหน้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราถึงสถานีเอกมัยแล้ว เราจะไปภาคตะวันออกกันด้วยรถส้มที่สถานีขนส่งเอกมัย เพราะว่าเราต้องลงไปตรงนั้นเพื่อแวะซื้อกะเพราเผ็ดมาก่อน ขายของขายของ อืมน้ำกะทิอร่อยว่ะ มันเหมือนไส้ข้าวเม่าที่อยู่ในร้านกล้วยแขก ขนมดีอ่ะ ขนมดีว่ะ
จริงๆแล้วอยากให้รถไฟขบวนนี้สามารถพาทุกคนเข้ามานั่งรับประทานอาหารและมีความสุขและได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ผมเชื่อว่าอาหารน่ะมันคือประสบการณ์ที่เข้าถึงคนได้โดยผ่านสายตาผ่านลิ้นที่คุณชิม ผมว่าอาหารเหมือนหนังสือ ถ้าคุณชอบอาหารแบบเดิมคุณก็จะอ่านหนังสือเล่มเดิม แต่คุณอยากอ่านหนังสือเล่มใหม่ที่คุณไม่เคยอ่าน ผมว่ารถไฟขบวนนี้สามารถพาคุณไปได้ เราอยากให้ทุกคนแบบเรียนรู้ในการที่เดินทางครั้งนี้กับวัตถุดิบของของประเทศไทยเนี่ยแล้วคุณจะภูมิใจว่าคุณเกิดเป็นคนไทยอ่ะแล้วมีตัววัตถุดิบดีขนาดเนี้ยเฮ้ยประเทศเนี้ยมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดเยอะ
คุณผู้ชมหลังจากเมื่อกี้เราจบ Fine Dining ของ Burapa สิบสอง คอร์สไปแล้ว นั่นคือคอร์สปกติ แต่แฟนรายการ Sauce เรื่องราวกินได้ติดตามเรามาถึงตอนนี้ วันนี้เป็นเทปแรกนะ เรียกได้ว่าพิเศษสุดๆ คุณสามารถจอง Fine Dining ผ่านรายการ Sauce เรื่องราวกินได้ ดูจบปุ๊บ สิบสอง คอร์ส เฮ้ยโอ้อยากกินว่ะกดลิงก์จองเลย แต่ เราพิเศษกว่านั้นจะจบแค่ สิบสอง คอร์ส เหมือนจองกับร้านแล้วมากินได้ที่ไหน วันนี้เชฟแนะนำหน่อยเรามีอะไรพิเศษให้แฟนรายการ Sauce เรื่องราวกินได้ ถ้าจองแล้วซื้อคูปอง Voucher ผ่านเรา
ก็จะมีอีกสองจานครับ เป็นจานพิเศษหนึ่งก็คือคางกุ้งยำแห้งครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวพริกทอดที่เราทำเองกับในส่วนของตัวคางกุ้ง มาทำกับซอสที่แบบเราทำเองเหมือนกันนะครับ เป็นอาหารกินเล่นเป็น appetizer ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นยำแหนมข้าวทอดครับแมงกะพรุน ตัวนี้จะใช้แมงกะพรุนขาวคลุกกับน้ำมันงาแล้วก็มาทำเป็นลักษณะ ยำแหนมข้าวทอดแมงกะพรุน
Fine dining อ่ะ มันเป็นการพิถีพิถันในการสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าแฟนรายการ Sauce เรา มีหลากหลายทั้งที่อยากลองของแปลก ชอบกินของธรรมดา หรือว่าคุ้นเคยกับรสจัดจัดจ้านๆมา fine dining อาจจะไม่เจอไง อันนี้เขาเลยจัดให้พิเศษสำหรับแฟนรายการ Sauce สองเมนูนี้ จัดจ้าน เผ็ดเค็มมันครบรสทั้งคู่ อย่าลืมนะ เฉพาะแฟนรายการ Sauce ที่ซื้อ voucher ผ่านเราตามลิงก์นี้เท่านั้น ถึงจะได้อัปเกรดจาก สิบสอง คอร์ส เป็น สิบสี่ คอร์ส แล้วก็ราคาพิเศษ สองพันห้าร้อย บาท ได้กิน fine dining ในร้านที่เรียกได้ว่า ถ่ายมาปีนี้โหสวยแบบสวยจับใจเลยอ้าวแล้วอย่าลืมเหมือนเดิม กดไลค์แฟนเพจแบรนด์ติงนะครับ แฟนเพจ ไอ แทน แทนไว้เทมทานใน Facebook เข้าไป YouTube กด Subscribe Sauce Channel เรื่องราวกินได้แล้วกด Follow Instagram ไอ แทน แทนไว้เทมทานสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ